สวัสดีครับสวนเกษตร บ้านดอนนะครับ วันนี้เราจะพา มาซื้อพันธุ์ปลานะครับ วันนี้จะมาซื้อพันธุ์ปลา นี่ครับ วันนี้ปลานิลนะครับ จะซื้อพันธุ์ปลาวันนี้จะมาดูปลาสวายนะครับ จะเอาปลาสวายไปลงบ่อใหญ่นะ นี่ครับ นี่คือ บ่อที่เรามาซื้อพันธุ์ปลาประจำประจำนะครับ ขาประจำของเรานะ นี่ปลาดุกนะครับ โตแล้วครับตัวนี้ มีหลากหลายนะครับที่นี่
ใช่ถ้าใหญ่แล้วก็มีมะกอมีกล้วยมีขนุนอะไรนะ
ปลากระเบนนะครับปลากระเบน ปลากระเบนด้วยนะ นี่ครับปลาบึกปลาบึก
เอาอย่างละเอาอย่างละห้าร้อยนะครับ
นี่นะครับพันปลา ตัวละบาทสองบาทนะครับ
ไอ้ถวายนับ ไอ้นับไปร้อยหนึ่งเพราะมันแถมต้องแถมคนละ
นี่ตัวไม่ถึงบาทนะครับ
จะเอาเอาถวายห้าหกร้อย
สามหลึง
หกร้อย
คือเราก็มาซื้อแล้วก็ เอาไปเลี้ยงนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องเลี้ยงเยอะนะครับเลี้ยงพอประมาณอย่างวันนี้ก็มาเอาปลาสวายหนึ่งพันตัวนะครับ ทาง บ่อเขาก็ใจดีนะครับเดี๋ยวแถมให้หนึ่งร้อยตัวนะครับ ตัวละสองบาทปลาสวาย มีให้เลือกเยอะนะครับ เป็นบ่อเล็กๆนะครับไม่ได้เลี้ยงเยอะเลี้ยงไว้ เอาไว้กินเอาไว้ขายนี่หน่อยๆนะครับ อันนี้ก็ปลาดุก ตัวสองบาทนะ ตัวใหญ่อยู่นะครับ นี่กุยนะครับฝั่งนี้ตัวละหนึ่งบาท ก็จะตัวเล็กกว่าหน่อยนะครับ วันนี้พายายมาซื้อนะครับ เราจะเลี้ยงนะครับ สักหนึ่งพันตัว อันนี้กำลังนับอยู่นะครับปลาสวายตัวสองบาท นี่ครับ มาดูมาดูนะครับ ยินเฝ้ายินเฝ้า ตกลงเอาปลาอะไร
ปลานั่นแหละ ไอ้หวายเนี่ยพันตัว
ปลาสวายหนึ่งพันตัว
ตั้งใจมาเจ็ดร้อยแล้วพันเลย
ตัวกี่ตัว
ตังไม่พอยิ้มหลานอีก
ตัวเรียงสวยนะ
แล้วไม่เสียดอกครับ
ฮะ
ไม่เสียดอกอ่ะ
เนี่ยตัวสวยเลย ดูตัวเล็กๆเหมือนปลาสังวาส
สวาย
แจกก่อนก็ถ่าย
นะครับ
ถ่ายพ่อใหญ่ไปด้วย
ซื้อพันธุ์ปลามาลงแล้ว เราแกะเราแกะแช่ไว้แล้วนะครับ
เราไม่ได้เงินเดือนเยอะๆ เนี่ยถ่ายพ่อใหญ่เห็นด้วย เห็นพ่อใหญ่ด้วย มาส่งขึ้นมานี่ ส่งมานี่
ปล่อยปลาปล่อยปลา
โทรมาไม่เห็นไม่เป็นไรถ่ายพ่อใหญ่
เนี่ย อืม
นี่ เดี๋ยวว่างไปวัดกลับมาต้องมาซัก
ปลานะครับ ปล่อยลง ปล่อยลงไปแล้วนะครับ จะยับ อนุบาลไว้ก่อนนะครับ นี่ครับปลาสวาย ปล่อยลงไปเลย
สูอะไรไปเขี่ยมานี่นี่ถุงมานี่ถุงมานี่เดี๋ยวมันฟิว
นะครับเราอนุบาลไว้ก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็
ไม่ไม่
เล้ากบนะครับเล้ากบ ที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับกบ เรามาดูกันนะครับว่าใหญ่ขึ้นหรือยังนะครับเปิดเปิดเปิด นี่ครับเหลือไม่เยอะนะครับ นี่ครับ เล้ากบ เหลือไม่เยอะนะครับ ปิดไว้ก่อน นะครับ บ่อนี้นะ ก็เห็นสระมันว่างๆนะครับ สระนี้สระใหญ่นะครับก็เลย เอาปลาสวายมาปล่อยนะครับ ปล่อยปลาสวาย สองคนตายาย ส่วนทางนู้นที่ว่า เคยปล่อย ปลาดุกไว้นะครับ เดี๋ยวเดินไปดู นี่ครับบ่อปลาดุกนะครับ ก็จะรกๆหน่อยนะ ไม่ได้เอา ผักบุ้งขึ้นนะครับ ก็จะรกนิดนึงนะครับ นี่ครับร่องน้ำที่เคยปล่อยปลาดุกไว้ สองเดือนกว่าแล้วครับ ปล่อยไว้หนึ่งพันนะครับ มาวันนี้เรามาปล่อยปลา สวายต่อนะครับ ไหนขอดูตัวหน่อยครับ ขอดูตัวหน่อย
ตัวตัวละ
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
อันนี้เทโพเนี่ย
ตัวละสองบาท เนี่ย จับได้ไหมนี่ นี่ครับ
เทโพ
ปลาสวาย
อันนี้เหรอเทโพ
เทโพสวาย
ตัวสองบาท ผสม
เออเหมือนปลาหมู
เทโพน
ครับปล่อยไปเลย นี่ครับ เอาไว้สัก หนึ่งเดือนหรือครึ่งเดือน
เดือนนึงเนี่ย เออ
ประมาณครึ่งเดือน แล้วค่อยปล่อยนะครับ ไม่งั้นรู้สึกว่าจะมีปลา ช่อนอยู่เนี่ย ถ้าไม่อนุบาลไว้น่าจะเรียบร้อย ทำกระชังไว้ ซื้อมาหนึ่งพันพ่อค้าใจดีแถมอีกหนึ่งร้อย เป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยครับ นี่ครับ
ดูเปล่าดูถุงนี้เปล่าไม่รู้แล้ว
นี่ครับก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ ทางเข้าสวน ฟ้าครึมๆหน่อยนะครับฝนตก นะครับผัก ริมรั้วนะครับ เกษตรแบบบ้านๆนะครับ ก็ นี่ครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ